ร้านNUMUBON CARCENTER คุณภาพสูง
จ้า
ถึงสิเป็นรถมือสองเพิ่นก็จัดมาแบบงาม แบบหรู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะNUMUBON CARCENTER นะคะ บอกเลยว่าประทับใจยิ่งกว่าที่เรารู้สึกประทับใจมากนั่นก็คือว่าทุกอาชีพออกรถได้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของลูกค้านะคะ ว่าออกรถกับNUMUBON CARCENTER ท่านเป็นใครมาจากไหน สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ลูกกล้วยครับ
พ่อหนูจากร้านหนูจากหม่องใดจังไหนคือที่มาซื้อรถกับหนู
ก็คือหลานของพ่อแนะนำ
จ้า
เพิ่นเคยไปออกมาบ้านนี้เพิ่นก็ว่ารถ ร้านNUMUBON CARCENTER คุณภาพสูง
จ้า
ถึงสิเป็นรถมือสองเพิ่นก็จัดมาแบบงาม แบบหรู
ว้าว
และก็บ่เคยมาโกหกพี่น้อง ผมก็เป็นอาชีพหมอลำนะครับก็มีใบสลิปแล้วก็มีใบสัญญาว่าจ้างย้อนหลังให้มาเพิ่นเบิ่งทางธนาคารเพิ่นมาก็ว่าโอเค
ค่ะ จ้า
เบิ่งสภาพรถเจ้าแล้วก็คือกันกับพอไปเบิ่งอยู่ในร้าน คือมื้อนี้เจ้านำรถมาให้ข่อยเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
ข่อยเบิ่งแล้ว
จ้า
กล้องเจ้าก็ติดให้ข่อย
จ้า
น้ำมันเครื่องเจ้าก็ว่าเจ้าทายอาจสิทายเนาะ
ไทยกับไทย
แน่ทายล้อแม็กก็ล้ออันเก่าอย่างอะไร
จ้า
ทุกอย่าง
แมนค่ะ
ดีนะครับ ฉะนั้นขอบอกพี่น้องนะครับเมืองอุบลของเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่ค้าขายหรือว่าทำงานทั่วไปนะครับ
แม่น
ได้รถมาแน่นอน
อ่า
ของขวัญพี่น้องนี่คือเพิ่นนำมาฝากนะครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็4ใบนะครับ เงินอีกก็โอ้ยหลายพี่น้อง เงินก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ โอ้ยดีดีดีนะครับ
อ่า
นี่คือน้ำใสใจจริง
อันนี้ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
เพิ่น เว้าจริงทำจริงนะครับ
คุณพ่อค่ะเดี๋ยวหนูขอทราบชื่อคุณพ่ออีกรอบหรือคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรคะ
ซื้อจริงนะบ่ครับ
แม่ค่ะคุณพ่อชื่ออย่าง
ซื้อจริงนั่นซื้อไพ่ทรัพย์สนธิหาครับตัวในการสมพงษ์ไพ่งางครับ
อย่าลืมนะคะสามารถติดต่อได้นะคะหมอลำคณะลูกทุ่งดวงดารานะคะเบอร์โทรเบอร์อะไรคะพ่อ
ติดต่อได้ เริ่มดาว นั่นล่ะนั่นล่ะ
0981046398 นะคะซอยอุดหนุนบ้านเฮาเนาะ หากแม่นว่าผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอนี้หากแม่นว่าผู้ใดนะคะ เห็นว่าตัวเองเฮ็ดอาชีพบ่มีเอกสารหยังเลยนี่ค่ะเฮาพามาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ต้องการอยากจะซื้อรถ ที่ต้องการอยากจะได้รถนะคะบ่มั่นใจว่าเจ้าของสิซื้อรถได้บ่มื้อนี้นะคะ NUMUBON CARCENTER พามารีวิวแล้วค่ะว่าอาชีพค้าขายอาชีพหมอลำก็สามารถออกรถกับ NUMUBON CARCENTER ได้อย่าคิดว่าการซื้อรถหรือการออกรถเป็นเรื่องยากถ้าทุกคนยังบ่รู้จักกับร้าน NUMUBON CARCENTER มื้อนี้น้องกล้วยและกับคุณพ่อสมพงษ์นะคะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วก็พบกับรีวิวดีๆกับ
ครับ
NUMUBON CARCENTER ในคลิปหน้าว่าลูกค้าคนต่อไปของเฮาสิเป็นผู้ใดเนาะจ้ามื้อนี้น้องกล้วยต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อหลา
ครับสวัสดีครับ
ยๆจ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้น่าจะเอาเมื่ออยู่
หนูให้ค่ะหนูให้ เอ้ามื้อนี้นะคะอย่างที่บอกเห็นมาเป็นชุดแบบนี้แล้ว เดี๋ยวสิว่าแต่งชุดมาซื่อๆบ่แม่นเด้อจ้าหมอลำคณะลูกทุ่งรวมดารานะคะมื้อนี้ก็ถือว่าได้เกียรติอย่างสูงเลยค่ะทางคุณพ่อนะคะที่ลำก่อนม่วนๆให้ NUMUBON CARCENTER ได้ฟัง
กับหมอลำลูกทุ่งร่วมดาว ผมสมพงษ์ดวงสมโพธนะครับ โอ้ย เสียงเอ้ยเสียง บัดนี้เพิ่นว่าเสียงดังก้องคนเขาลือออกสนั่น พี่น้องเอ๋ย ท่านอยากได้รถดีสภาพมือสอง ไปลาน NUMUBON CARCENTER ถนน สายางกูลเมืองอุบลคันเครดิตดี ดาว5 บาทอะไรเพิ่นแถมให้10,000 ดา ละย่อมือขึ้นใส่หัวปีใหม่มาฮอดแล้ว ขั้นพรแก้ว อังอังอีโอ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 อี โอ นา
หนุ่มอุบลออกรถ 5 บาท
อุบล ออกรถ5 บาท
ออกรถกับ NUMUBON จ่าย5 บาทจ้า รถไม่มีเครดิตก็ออกได้ค่ะ
ออกรถได้จริงจ่าย5 บาทครับผม
บริการดีอะค่ะแบบเป็นกันเอง
NUMUBON CARCENTER ออกรถ5 บาท